สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบในไตรมาส 2 ปี 63 ของหุ้น AOT หรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ หลังจากที่ธุรกิจการบินนะครับไม่ว่าจะเป็นสายการบินหรือว่าสนามบินเอง ตอนนี้ก็กลับมาให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100% นะบางที่ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดนะครับ แต่บางที่ก็จะเปิดเป็นเวลานะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะที่เห็นในประกาศก็จะเป็นการเปิดเป็นเวลานะครับ ซึ่งการคลายล็อกดาวน์ในครั้งนี้นะครับ มันก็ส่งผลให้หุ้นในกลุ่มการบินเนี่ยน่าจะได้รับผลบวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นสายการบินก็ดี หรือว่าหุ้นสนามบินก็ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ผลบวกในช่วงนี้นะครับ มันก็จะเป็นผลบวกในไตรมาสต่อๆไปนะ ดังนั้นนะครับในไตรมาส 2เนี่ยมันจะเป็นการรับรู้รายได้ในช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับของหุ้น AOT ว่าเขาจะได้รับผลกระทบขนาดไหนนะครับ ก็อยากจะเอามาเล่าเอามาแชร์เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนในไตรมาสต่อๆไปก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าหุ้น AOT หรือว่าหุ้นในกลุ่มสายการบินเนี่ยเขาจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาหรือเปล่านะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับมองว่าหุ้นในกลุ่มการบินก็อาจจะต้องรอให้วิกฤตครั้งนี้มันจบลงก่อน อาจจะควบคุมวิกฤตได้ อาจจะหาวัคซีนมาป้องกันได้อะไรประมาณนี้นะ ทั้งนี้นะครับก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้คนทั่วโลก กล้าที่จะออกไปในที่ต่างๆ หรือว่ากล้าที่จะออกไปเที่ยวไปทำอะไรตามปกติของเขานะครับ มันก็จะส่งผลให้หุ้นในกลุ่มการบินเนี่ยสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นเพียงแค่การประคองตัวเท่านั้นนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มการบินโอเคครับ นั่นก็คือการคาดการณ์ของผมนะครับ ต่อมาเรามาดูที่งบการเงินของหุ้น AOT ในงบไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ว่าในช่วงที่โควิดกำลังระบาดเนี่ย หุ้น AOT เขาได้รับผลกระทบขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ โดยเรามาเริ่มที่ Market Cap นะครับ Market Cap ในไตรมาส 2 ปี 63 ก็ลดลงมาจากของปี 62 นะครับ ปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านล้านกว่าบาท แต่ว่าในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ลดลงมาเหลืออยู่ที่ 821,427 ล้านกว่าบาท ในส่วนของสินทรัพย์รวมนะครับ ก็ลดลงมาจากของปี 62 เหมือนกันนะ โดยในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 185,978 ล้านกว่าบาทแต่อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อเข้าไปดูในส่วนรายละเอียดของสินทรัพย์รวมนะ ก็จะพบว่าเงินสดของเขานะครับ ในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาจากของปีที่แล้วค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ในส่วนของหนี้สินรวมนะครับ ของไตรมาส 2 ปี 63 ก็ลดลงมานิดนึงนะครับ ประมาณ 1,000 ล้านเกือบ 2,000 ล้านนะ เมื่อเทียบกับของไตรมาส 2 ปี 62 โดยหนี้สินรวมของไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็อยู่ที่ 25,752 ล้านกว่าบาท ซึ่งเมื่อหนี้สินรวมมันลดลงนะครับ มันก็เลยทำให้ค่า DE นั้นลดลงมาด้วยนะ แต่ก็ลดลงมานิดนึงนะครับ อยู่ที่ 0.24 เท่า แต่เอาจริงๆนะครับ ก็ถือว่าหนี้สินรวมของหุ้น AOT ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเราดูจากค่า DE เนี่ยยังไม่ถึง 1 เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะ เพราะว่ามีงบแสดงฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับ เราก็จะเห็นว่าในไตรมาส 2 ปี 63 น่าจะไม่มีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับ โดยเราดูจากเงินสดสุทธิจากกิจกรรมลงทุนก็ได้นะครับ มันก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้ลดลงนะครับ จากของไตรมาส 2 ปี 62 เนี่ยมันลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าของปี 62 เนี่ยเขาติดลบเลยนะ ก็คือเขามีการลงทุนที่ค่อนข้างหนักนะครับ แต่ว่าในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยคือไม่ติดลบด้วย แล้วก็ไม่ลดลงเยอะด้วยนะ แล้วก็เงินสดสุทธิจากกิจกรรมจัดหาเงินนะครับ ก็ติดลบด้วยนะครับ ก็คือเป็นการใช้หนี้ตามปกตินะ เพราะฉะนั้นในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับ ก็เป็นไปตามปกติของตัวหุ้นเลยนะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 63 เทียบกับของไตรมาส 2 ปี 62 กันนะครับ ว่าของไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยจะลดลงขนาดไหนนะครับโดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมนะครับ ของไตรมาส 2 ปี 63 ก็อยู่ที่ 29,438 ล้านกว่าบาท ของไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 33,344 ล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นนะครับ รายได้รวมของไตรมาส 2 ปี 63 ก็ลดลงมาถึง 11.71% นะครับ เมื่อเทียบกับของไตรมาส 2 ปี 62 ทีนี้นะครับ เรามาดูที่กำไรสุทธิกันบ้างนะ ของไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 10,982 ล้านกว่าบาท ของไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 14,022 ล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นนะครับ กำไรสุทธิของไตรมาส 2 ปี 63 ก็ลดลงมาถึง 21.68% เมื่อเทียบกับของไตรมาส 2 ปี 62 สำหรับส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างพอสมควรอยู่เหมือนกัน แต่ตอนแรกนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะลงไปประมาณสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แต่เอาไปเอามานะครับ ลดลงมาแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของกำไรสุทธิก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อยู่ในระดับที่ ก็ถือว่าดีนะครับ สำหรับค่า PE ในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ 37.36 เท่า ค่า PBV นะครับ อยู่ที่ 5.49 เท่าสำหรับอัตราการจ่ายปันผลล่าสุดนะครับ ก็อยู่ที่ 1.83% ส่วนราคาในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ 56 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น อันนี้ก็คืองบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 ของหุ้น AOT นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างพอสมควรอยู่เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าไม่ได้ลดลงมาเยอะมากมายอะไรนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะลดลงมาประมาณสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เอาไปเอามาคือกำไรสุทธิลดลงมาแค่ประมาณ 21 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ก็ถือว่าก็ยังได้อยู่นะครับ ต่อมานะครับ มองดูนาฬิกาแล้วเฮ้ยยังมีเวลาเหลือ มาดูในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ จากกราฟรายวันนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นของ AOT ณ ตอนนี้มันได้หลุดกรอบ trend rebound ขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแท่งเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าเป็นแท่งที่ 2 ที่เป็นการ confirm ว่าเป็นการกลับตัวลง บวกกับแท่งราคาแท่งล่าสุดณตอนนี้นะครับ มันได้หลุดทุกเส้น MA เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยคาดการณ์ได้ว่ามันน่าจะเป็นการกลับตัวลงไปอีกนะครับ ซึ่งเป้าหมายก็มองว่ามันน่าจะลงไปปิด gap ที่เขาเคยเปิดไว้ เส้น RSI นะครับก็เริ่มที่จะเข้าไปอยู่ในโซน Oversold แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับในภาพรวมของระยะสั้นถึงกลาง ก็ยังมองว่าน่าจะเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่สำหรับในส่วนของระยะยาวนะครับ ก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นการย่อลงมา เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่ลงทุนระยะยาวกับหุ้น AOT นะก็อาจจะเป็นช่วงที่น่าสนใจนะครับในการทยอยเข้ามาเก็บสะสมหุ้น AOT แต่สำหรับใครที่ชอบความปลอดภัยนะครับ ก็อาจจะรอให้ราคาหุ้นมันนิ่งๆก่อนก็ได้ รอให้เส้น RSI นะครับมันมีการกลับตัวก่อนก็ได้ ค่อยตัดสินใจเข้ามาทยอยสะสมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น AOT กับงบการเงินไตรมาส 2 ปี 63 นี้นะครับ แล้วก็กราฟหุ้น AOT นะ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาข้อมูลจากแหล่งอื่นเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ถ้าถามผมว่าทำไม AOT ราคามันลงนะตอนนี้นะครับ ในขณะที่คือสนามบินมันเปิดมันควรที่จะขึ้นไปต่ออะไรอย่างนี้ ตอนที่สนามบินมันปิดเนี่ยทำไมราคามันขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีคำถามใช่ไหม เราลองคิดดูว่าเขาเก็งกันนะครับว่าสนามบินจะเปิดวันไหนอะไรอย่างนี้นะครับ พอมันเป็นไปตามที่เขาเก็งแล้ว มันก็ถึงเวลาที่เขาจะเทขายทำกำไรอะไรประมาณนี้นะครับ คือเวลาหุ้นมันขึ้นน่ะ มันก็ต้องมีการเทขายทำกำไร พอมีการเทขายทำกำไรออกมานะครับ แน่นอนว่าราคามันก็จะต้องมีการลดลงมาอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันคือความเป็นจริงที่มันต้องเกิดขึ้นนะครับ โอเค